เรื่องคืนสยองในป่าช้าเก่าๆ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง กลุ่มเพื่อนสี่คนเดินทางไปยังป่าช้าเก่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านราว 5 กิโลเมตร ตามคำท้าของบอย เขาเชื่อว่าถ้าที่ไหนมีผีจริง คนก็ควรจะเห็นได้ ไม่ใช่แค่ได้ยินจากปากต่อปาก ฝนพยายามห้ามแล้ว แต่ก็ไม่อยากให้บอยหาว่าขี้ขลาด เธอจึงติดกล้องและถือเครื่องรางที่ยายให้ไว้ เอิร์ธนั่งเงียบระหว่างทางไม่พูดมาก แต่พกสมุดบันทึกโบราณมาด้วย เพราะในนั้นเขียนถึงผู้เฝ้าป่าช้า สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ผี ไม่ใช่คน แต่จะปรากฏทุกครั้งที่มีผู้ลบหลู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เจนเดินตัวเกร็ง เหงื่อออกเต็มหลัง แต่ก็ยังพูดไม่หยุด ถ้าเจอผีนะ ฉันจะกรี๊ดจนภูเขาแตก เมื่อพวกเขาไปถึงป่าช้า ทุกอย่างเงียบกริบ เงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง บอยหัวเราะ เดินไปเหยียบหลุมศพเก่าๆ แล้วพูดล้อเลียน เฮ้ย มีผีอยู่ไหม ออกมาหน่อยดิ ทันใดนั้น ลมเย็นเฉียบก็พัดผ่าน ฝนตัวสั่น เธอพูดเบาๆ เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกได้ มันตื่นแล้ว เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากอีกฝั่งของป่าช้า ตามด้วยเสียงโหยหวนลากยาว ราวกับคนถูกทรมาน เจนหน้าเผือด ไม่เอาแล้วบอย กลับบ้านเถอะ เอิร์ธกางสมุดออกอ่านเสียงสั่น มันชื่อขุนเปรต เป็นเงาของความอาฆาต มันอยู่ใต้หลุมศพลึกที่สุด และตอนนี้มันตื่นขึ้นมาเพราะคำลบหลู่ จู่ๆ บอยก็หายไปจากสายตาทุกคน พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบ มันจะเอาทีละคน ทีละคน ฝนหยิบเครื่องรางขึ้นมาท่องคาถาของยาย แต่สายไปแล้ว เจนล้มลงกับพื้น ดึงขาไม่ออก อะไรจับฉันไว้ ช่วยด้วย เงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆ โผล่จากหลังต้นไม้ มีดวงตาสีแดงเลือด มันไม่รีบเร่ง แต่มันมาแน่ ในกล้องที่ฝนถือไว้ตกอยู่กลางหลุมศพ ภาพสุดท้ายที่บันทึกได้ คือเงาร่างสูงใหญ่มืดสนิท ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เสียงสุดท้ายในคลิปคือเสียงของฝนที่พูดเบาๆ ว่า อย่าลบหลู่ที่ของคนตาย เพราะบางอย่างมันยังไม่ตายเลยด้วยซ้ำ